ดีครับก็พบกับผมช่างแบงค์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับก็มากับซีรีส์เตานะครับ Ep.7 นะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูเจ้าเตาจากขอนไม้ครับจากท่อนไม้นี่แหละนะครับซึ่งมันจะเป็นเตาในตัวของมันเองเลยนะครับผม all in one เลยนะครับจะทำยังไงนะครับรบกวนติดตามชมคลิปนี้ให้จบด้วยนะครับโอเคครับไปรับชมกันเลยฮะไปเลย
กด Subscriber ที่มือถือของท่านพร้อมกับกดรูปกระดิ่งอีกหนึ่งทีนะครับเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่นะครับโอเคครับ
โอเคครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะฮะ ก็ผมจะใช้นะครับบาโซ่นะครับซึ่งต่อกับลูกหมูนะครับตัดไม้มาเลยฮะขึ้นชื่อว่าขอนไม้ก็ต้องตัดเลยฮะ เดี๋ยวในส่วนคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวเจ้าบาโซ่นะครับการประกอบ นะครับโอเคนะครับตัดเสร็จนะฮะก็มาวัดขนาดกันเลยนะครับตัวนี้ผมจะใช้ดอกเจาะไม้นะครับขนาด1นิ้ว นะฮะเจาะในลักษณะคล้ายๆกับเตาจรวดครับเป็นหลักการ นะครับ Rocket Stove นะครับผมแต่ใช้ตัวไม้นี่แหละ เป็นเชื้อเพลิงด้วยนะครับและเป็นขอบเตาด้วยนะครับ ในส่วนรูบนเจาะไปให้สุดเลยนะครับ ด้านข้างเราวัดขนาดแล้วแหละว่าประมาณไหนนะครับมันจะถึงกันนะครับ ครับช่องอากาศมันจะถึงกันเป็นรูปตัว L นะครับ นี่ในส่วนนี้นี่ตามนี้เลยครับ โอเคมาดูการจุดนะครับการจุดเนี่ยต้องจุดใช้เวลานานนะครับพอสมควรบอกเลยนะครับถ้าใครอยากเร่งก็ ใช้ไอ้แก๊สฟู่ครับกระป๋องเป่าได้เลยครับ คือต้องจุดจนกว่ามันจะเป็นถ่านนะครับ ตรงกลางนะครับในส่วนนี้ผมจะใช้เป็น กระดาษทิชชู่นะครับ จุ่มน้ำมันพืชนะครับแล้วก็จุดไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยเติมฟืนชิ้นเล็กๆนะครับเข้าไปให้มันไหม้ ในส่วนนี้ติดแล้วนะครับ นี่ครับเมื่อติดแล้วมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับติด ตรงกลางเป็นไฟแดง โอเคครับตอนนี้ก็คือติดแบบไม่มีดับแล้วนะครับอันนี้เป็นอันที่ติดแล้วเนาะ นะครับเพราะว่ามันต้องใช้เวลานิดนึงนะครับตัวนี้คือติดแล้ว นะแล้วก็จะมีปากป่องนะครับถ้าอยากให้ไฟแรง ขึ้นนะครับก็เอาแค่เศษกิ่งไม้นะครับมาแหย่ เฉยฮะ เนี่ยเห็นไหมครับ เศษกิ่งไม้มานั่งแหย่ไว้ครับเศษเนี่ยเล็กๆเนี่ยครับ ใส่เข้าไปนะครับ คือมันติดหมดแล้วมันเป็นถ่านแดงอยู่แล้วครับอยู่ในช่องนั้น นะครับเราก็สามารถต้มน้ำได้ครับ นะครับ ดูไฟนะครับ ฟังเสียงน้ำครับ น้ำตัวนี้ต้มมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะ ดูนะครับ เห็นไหม โอ้เตาจากขอนไม้ครับ ทำเป็นกระสุนไว้นะครับถ้าบ้านท่านใดมีเยอะนะครับ เนี่ยทำไว้หลายอันนะครับ นี่นะฮะ แค่แหย่ไปเฉยนะครับแหย่ไปเฉยแล้วมันก็ติดไฟเองเพราะว่าข้างในเป็นถ่านแดงแล้ว นะครับไฟก็จะวิ่งตามช่องขึ้นไปนะครับแทนที่อากาศ หลักการเดิมครับผมหลักการเตาจรวด แต่ว่าเปลี่ยนโครงเป็นไม้แล้วก็ใช้รูของไม้เนี่ยเป็นถ่านแดงๆนะฮะเนี่ยใช้เศษกิ่งไม้ครับ 2-3 กิ่งครับต้มน้ำครับ ฟังเสียงฮะ ดูนะครับ โอ้โห วิธีดับนะครับจับมาอย่างนี้เลยฮะด้านข้างมันไม่ได้ร้อนครับเพราะมันมีเปลือกอยู่นะครับเห็นไหมผมจับเนี่ยร้อนๆอยู่เลยฮะ วางไว้ครับกับดิน นะฮะ วางไว้กับดินเสร็จนะครับหาอะไรมาครอบครับ บับ นะฮะ ครอบนะครับแล้วก็ตรงไหนยังมีควันออกก็เอาดินปิดไม่ให้มีควันออกนะครับไม่ให้มีอากาศเข้านะครับ โอเคครับคราวนี้เราก็เก็บไว้ใช้ข้างหน้าได้อีกนะครับใช้ได้จนหมดนะครับใช้ได้จนไหม้หมดเลยทั้งท่อนนะครับสามารถใช้ได้หลายครั้งเลยทีเดียวนะครับโอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับซีรีส์เตา Ep.7 นะครับเตาขอนไม้ตัวนี้โอ้ให้กำลังไฟที่ต้มน้ำได้ครับดูนะครับสุดยอดไปเลยไหมล่ะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจซีรีส์เตาแปลกๆแบบนี้นะครับผมรบกวนกดปุ่มติดตามและกดรูปกระดิ่งอีกหนึ่งทีนะครับเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่นะครับเวลาผมลงคลิปใหม่แล้วจะไปแจ้งเตือนที่โทรศัพท์ของท่านเลยนะครับผมโอเคครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดถูกใจคลิปนี้นะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กดแชร์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมช่างแบงค์ด้วยนะครับคลิปหน้านะครับซีรีส์เตานะครับจะมีเตาอะไรแปลกๆมานำเสนอเพื่อนๆอีกนะครับรบกวนกดติดตามและรอรับชมได้เลยนะครับสวัสดีครับ